<laughs> ขึ้นอีกแล้วว่านครเอาลงแน่ๆ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่แงะแกะกล่องครับผมอ่าซึ่ง อี พี นี้นะครับเราก็จะมารีวิวนี่ Hirono Collection ห้า นะครับนี่ชื่อคอลเลคชันนี้ชื่อ Reshape อ่าแพ็กเกจกล่องก็จะมาเป็น feel แบบหินอ่อนปูนๆหน่อยนะฮะอ่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคอลเลคชันนี้จะมี เก้า ตัวไม่นับ Secret นะ Secret จะเป็นอีกตัวหนึ่งเราก็ได้ทำการยกบล็อกมาผมเนี่ยเป็นติ่งฮิโรโนะอยู่แล้ว main ฮิโรโนะก็เลยจะเก็บทุกคอลเลกชันอยู่แล้ว unbox กันดูว่าในนี้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างแล้วก็มาลุ้นกันเพราะว่านี้เรายังไม่ได้แกะเลยเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ secret หรือเปล่าถ้าเวลายกบล็อกเนี่ยจะมีครบทุกตัวอยู่แล้วยกเว้นถ้าเราได้ secret มันก็จะมีตัวใดตัวหนึ่งขาดไปพูดเสร็จปุ๊บเราก็แกะเลยแบบงงๆจริงๆตัวนี้นี่คือซื้อมาพักนึงแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้ unbox สักทีซึ่งจริงๆแบบแม่ค้าร้านที่ซื้อเนี่ยก็คือจะซื้อร้านนี้เป็นประจำอ่าน้องก็ถามอยู่ว่าพี่ม็อบแกะยังได้ secret หรือเปล่าซึ่งยังไม่ได้แกะเลยแต่เอาจริงๆฮิโรโนะเนี่ยเคยได้ secret อยู่เวอร์ชั่นหนึ่งคอลเลกชันสามที่เป็นกล่องข้าวส่วนเป็นคอลเลกอื่นเนี่ยใช้เงินแก้ปัญหาตลอดล้วนๆไม่เคยได้เองเลยอ่านี่อ่านี่นี่ถ้าไปตามร้านขายเขาก็จะนี่แสดงน่ารักไหม
อ้าวสวัสดี
ท่านแน่
ทำอะไรกันครับ
แกะฮิโรโนะครับผมมามามาเข้ามา
อ๋อไหนคุณ
จังหวะฟรีทีวีมาก
สวัสดีครับนะฮะอ้าว
เปิดไมค์หรือยังอุ้ยเตรียมปะเนี่ย
นี่ผมอุ้ย ทำมาสวัสดีคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับพี่ต่างนะครับอ่าเราจะมารีวิวด้วยกันรู้สึกแปลกปะรู้สึกแบบฟรีทีวีปะแบบเหมือนไม่ได้เตรียมเฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ไม่ไม่เตรียมเอ้ย
รู้สึกเหมือนเตรียม
ไม่เตรียมเมื่อกี้เปิดประตูเข้ามาเอง
อ๋อ อ่าพี่ต่างเขาก็เป็นสาย
จริงๆ
art toy เหมือนกันแต่ว่าพี่ต่างไม่ได้เก็บฮิโรโนะใช่ไหม
ใช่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 ความจริงผมอะอยากจะ
ไม่ได้ main ฮิโรโนะอ่า
main ไอ้นี่ Uncle Bob
โอ
แต่ main ไม่ไหว
้
<laughs> แต่ main ไม่ไหวจริงๆ
ใครที่ตาม
เออเออ
art toy จะรู้ว่าลุงบ๊อบนี่ราคาจึ้งๆอยู่
อันนี้มีตัวที่คุณแบบอยากได้สุดๆไหม
สุดๆเลยเหรอ
เออ
สุดๆผมอยากได้น้องปูน
เรามาเล่นคอนเทนต์นี้ดิวันนี้ของคุณทั้งหมดแหละคุณอยากได้นี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
คุณจะเปิดได้กล่องที่เท่าไหร่
ได้ดิอ่า
อ่าจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วถ้าคุณไม่ยกกล่องคุณจะได้กล่องที่เท่าไหร่
แต่ผมบอกเลยดวงผมโคตรกี่สุดๆเดี๋ยวเราจะมานั่งแกะทุกตัวเลย
อืม อืม
แกะกล่องแรกก่อนนะครับอ่าเฮ้ยเราจะไม่ดูการ์ดเนาะส่วนใหญ่ปกติเอาจริงนี่คือการรีวิว
ไม่ดูการเราไม่ดูการ
art toy ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะปกติผมจะแกะและดูการ์ดและจะเก็บของก่อนอ่าแต่เวลาคนรีวิวเขาก็จะแกะของเลย
อืม อืม ใช่
อ่าไม่ดูการ์ดอ่าผมวางเลย
นี่เฮ้ย
แต่อันเนี้ยมันเห็นอันนี้แล้วอ่ะมันน่าจะเป็นตัวไม้ไหม
ว้าววูด
หนึ่งสองสามโบ๊ะเอ้า
อ้าว
<laughs> คอนเทนต์
พาราไซ
อ๋อเป็นน้องเห็ดพาราไซ
พาราไซอ่าอ่าอ่า
อ่าแต่ว่าอันนี้อนาคตนะครับอาจจะเราจะรีวิวย้อนหลังฮิโรโนะทุกบล็อกก็ได้เพราะว่าผมมีทุกบล็อกอยู่แล้วแหละแต่ว่าอันนี้พอดีที่รีวิววันนี้ก่อนเพราะว่าเขาเพิ่งออกมาได้ไม่นาน
อืม อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าเราชอบ detail ของคอลเลกชันนี้มากเพราะว่าแต่ละตัวมีเอกลักษณ์ในการลง
อืม
detail ของแต่ละตัวมากด้วยเนี้ยอันนี้มันจะมีความแบบด้านๆผุๆปังๆอ่าใช่แต่ละตัวจะมี
อืม อ่า หินหินดินน้ำมัน
texture ไม่เหมือนกันเลยอะคอลเลกชันเนี้ยเราเลยชอบ
อืมอืม ไอ้ที่ที่ที่ชอบอย่างนึงคือเนี่ยดูชอบการลงสี
ใช่คอลเลกชันเนี้ยประทับใจทุกตัวสรุปผมเปิดกล่องแรกมาแล้วไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ นี่คือสมแต่ปกติกล่องมันขายกล่องเท่าไหร่ถ้าเป็นกล่องต่อกล่อง
อ่าถ้า Official เลยนะถ้า
อืม
Official ของ Pop Mart เลยเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบ
เด้งขึ้นเลยครับสามร้อยแปดสิบละหนึ่งนี่
<laughs> มาดูกัน
อ่า
ว่าจะจบที่เท่าไหร่น้องปูนนะน้องปูนอ่าผมให้น้องปูนเป็น
ดวงใช่
number one ในใจแล้วกันแต่จริงๆคอเนี้ยผมชอบทุกตัว
อ่า
สรุปเชือกเขาให้เข้า
อุ้ยทำไมมีสีแดง
เลือด
เออ
เฮ้ยมันมีของอีกแล้วรู้แล้วเนี่ย
อย่าอย่าดูของอย่าดูของดิอย่าดูของอย่าดูของ เนี่ยแล้ว
สีชัดเลยอ่ะเห็นตามรูแล้ว
เออ
อ่าแกล้งเป็นไม่รู้แกล้งเป็นไม่รู้เนียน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 
อืม
หนึ่งสองสามเบาะนั
มั่นคือ
นน้องลูกโป่ง
burst นะจ๊ะ
บอลลูนมาหรือว่า burst
burst burst
อ๋อ
อ่าอ่ะ
นี่นี่เห็นปะว่า detail ไม่เหมือนกันเลยนะ
อืมนี่
detail อันนี้จะเป็นเหมือน feel น้องเขาจะเป็นแบบ
เหมือนลูกโป่งเงาเงา
ลูกโป่งจะเรียกถุงยางเมื่อกี้จะบอกว่าถุงลม
อืม
อ่าผมให้พี่ตังโชว์การ์ดอ่ะ
การ์ดสวยการ์ดสวย
ตังดูการ์ด
การ์ดสวยอุ้ยการ์ดการ์ดแบบ
การ์ดก็ไม่เหมือนกันนะเออ
การ์ดนี่เขา
คอลเลกชันนี้เหมือนแบบตั้งใจทำมากการ์ดไม่เหมือนกันการ์ดแต่ละการ์ดไม่เหมือนกันเลยสีก็ไม่เหมือน
ใช่ ใช่ดูดิ ความสดใส texture นะ ข้างหลังก็คนละแบบนะเออสวยสวยสวยอ้าวเอาไปไปกล่องต่อไปอ่า
อ่า อ่ะไปกล่องที่สามครับผมลองใช้ดวงคุณดีกว่าคุณจิ้มสักกล่องสิ เฮ้ยเอากล่องเล็กดิโธ่เอ้ย
<laughs> เอาก็
อ่ะอ่ะมากล่องนี้ขอบขอบหยิบยากซะด้วยวิ
อ่า บุบป่ะ
หนักอยู่นะไม่บุบไม่บุบไม่บุบ
อ๋อเพราะความจริงถ้าบุบเนี่ยนี่คือของแรง
เฮ้ยแต่แอบกระซิบนิดนึงคือเขาจะบอกว่าหนึ่ง carton น่ะคือหนึ่งกล่องใหญ่ใช่ไหม
อืมอืม
ซึ่งเขาจะบอกว่าหนึ่ง carton น่ะจะ confirm secret หนึ่งตัวในหนึ่งบล็อกเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
อ่าหนึ่ง carton ไม่แน่ใจว่ามีกี่บล็อกสิบสองบล็อกหรือสิบบล็อกอันนี้ไม่แน่ใจอ่า
อ่าอ่าอ่าก็คือก็คือในสิบสองในสิบสองกล่องใหญ่
อ่าอ่า
ก็คือหนึ่ง carton อ่า
ใช่หนึ่ง carton น่ะจะมี secret หนึ่งตัว
อ่าแต่ถ้าหนึ่ง carton ล่ะ
หนึ่ง carton ก็จะมีหลายมวลเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เมื่อกี้ที่พูดเรื่องหนึ่ง carton คือน้องบอกว่าน้องที่เป็นแม่ค้าเนี่ย
อืม อืมอืม
บอกว่าคนที่ซื้อไปทั้งหมดอ่ะแกะไปหลายคนแล้ว
อืม
ยังไม่เจอ secret
ก็คือหมายถึงว่าตอนนี้อาจจะเป็นกล่องใหญ่ที่หกที่เจ็ดของเราแล้วแต่ว่าที่ผ่านมายังไม่เจออะไรเลยอืม
อ่า อ่าน้องบอกว่าน้องร้านที่ที่ขายไปน่ะหนึ่ง carton เนี่ยแกะไปหลายคนแล้วแต่ยังไม่เจอ
อืม
secret เลยนะ
อืมอย่ามองอย่ามองไม่มองเออ
แต่ว่าก็ยังไม่มีคนที่รายงานอ่ะยังไม่มีใครนี่
อ่า
คุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าตัวอะไร
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
จะอุ้ย อ๋อ เห็นขาแล้ว
อืม
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย น้องถังสี
อืม อ่าถังสี
นี่ดูดิ ดู detail ดิ
น้อง
ชื่อชื่ออะไรเนี่ย
น้อง drowning นี่เฮ้ยสวยว่ะ
เห็นไหม
เฮ้ยอันนี้ผมชอบ
คอลเลกชันเนี้ย ดูดิ ดู detail ที่ทำถังส
สนิมเออสีนิมสนิมเฮ้ยสวยมากสวยสวยสวย
อ่ะให้ดูฝั่งนี้นี่คือแบบเขียวอ่ะ คือ detail ชอบคอนี้สุดๆเลยนะ เอาจริงๆ เพราะว่า texture แต่ละอันไม่เหมือนกันเลย
เออ เออสวยมาก
ใช้คำว่าไม่เหมือนกันเลยจริงๆ
โอ้ดูแล้วดูพื้นพื้นก็เงาอ๋อเหมือนสีตก
อ่าใช่ เหมือนเขาระบายสีตัวเอง
นี่ หันหลังเขาดูหันหลังดูนี่
อ่าพอประกอบแล้วเนียนเลยนี่เหมือนสีหยด
ไหลลงมาดีดีดี
อ่ะ อันเนี้ยคือการรีวิวแบบพื้นๆแล้วกันไม่ได้เจาะลึก แต่จริงๆแล้วเนี่ยฮิโรโนะเนี่ยเขาจะมีความหมายหรือนัยยะแอบแฝงในแต่ละ character ทุกตัวเลยจริงๆ
ถ้าให้ผมเดา ก็น่าจะเป็นแบบเรื่อง mood นะเรื่องอารมณ์
อืมใช่เป็นจะเป็นเกี่ยวกับความอารมณ์
ความรู้สึก
ซึ่งพื้นฐานของฮิโรโนะมันจะเป็นความเจ็บปวด
อืม
ในวัยเด็กอะไรอย่างนี้อ่าโดยศิลปินคือคุณหลางเนี่ยเขาออกแบบมา
อืมอืม อืม เอาคนไทยเหรอคุณหลาง
หลางหลาง คงจริง
ของจริงอีกแล้วแต่ถ้าคุณไม่เป็นคนแบบว่าเก็บครบเซตนะผมจะซื้อต่อเนี่ยตัว
อ๋อให้ผมเก็บผมเก็บ
อ่า
อันนี้ผมจะหยิบไปนะ
เดี๋ยวนะ
ผมว่าได้กล่องสุดท้ายแน่เลยว่ะคุณ
สามเก้าศูนย์ตีไปสี่ร้อยตอนนี้คุณสี่พันสองนะ
ย้ำด้วยนะว่าถ้าซื้อใน Pop Mart นะ แต่ถ้าไม่ซื้อใน
เออ
Pop Mart สุ่มตาม TikTok หรือร้านขายกล่องสุ่มอื่นน่ะราคาจะอยู่ที่ประมาณ
ก็จะแพงกว่านี้หน่อยนึง
สี่ร้อย ขึ้น
อืม
ว้าย เข้าเนื้อให้ดูให้ดูอย่างแล้วครับ
โคตรดีอ่ะ
ผมกำลังจะตกทาสฮิโรโนะคนใหม่ครับ ผมจะไม่ดูการ์ด ตัวอะไรอ่ะ
ไม่มีฐานบอกไว้ใบให้ไม่มีฐาน
ไม่มีฐานเหรอ
ไม่มีฐานมี
งั้นไม่ใช่น้องปูนแล้วเพราะน้องปูนนั่ง เนี่ย นี่คือคนดวงกี อ๋อ น้องชุดหนัง
อืมน้องคอสต
อ่าน้อง costume จริงๆอ่าเป็นการการรีวิวที่ทุลักทุเลนิดนึง
ูม
คือเราไม่ได้สืบหาข้อมูลก่อนด้วยนะว่าความหมายมันคืออะไร
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเราเคยเห็นคร่าวๆอยู่อย่างเงี้ย ก็จะมีความแบบน้องเขาอาจจะอันเนี้ยอันนี้เป็นใส่ชุดหนังใช่ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนอันนี้ไม่ใช่น้อง
อืมเหมือน
ความรู้สึกเหมือนเป็นลูกโป่งใส่หน้า
เหมือนเขาปิดซ่อนอะไรสักอย่างหนึ่งอืม
อ่าใส่หน้ากาก
แต่สวยนะอ่ะ
การ์ด
detail ให้คุณให้คุณดู detail ชุดหนัง
เออให้ดูการ์ดก่อน
อ่ะ
เขาบอกจะซูมไหนดีวะซูมไหนดีซูมไหนดี ซูมไหนดี
ให้เลือก
เออ
นะ detail การ์ดไม่เหมือนกัน
เออ เออ
detail ของตัวละครไม่เหมือนกัน ไม่มีตัวไหนที่ยิ้มเลย จริง ๆ แล้วความหมายของเขาแต่ละตัวแม่งแบบ deep มาก มันมีตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก อาจจะบอกว่าชอบที่สุดเพราะว่าเราจำความหมายของตัวอื่นไม่ได้ แต่ตัวนี้เราจำได้คือน้องนั่งอยู่ในกล่องแล้วกอดเขา
อืมอืม
รู้สึกว่าชื่อตัวนั้นมันชื่อ Nowhere Safe มั้ง
อืม
มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ไม่ที่ไม่มีที่ไหนปลอดภัย
เออ มันไม่มีที่ไหนปลอดภัยนอกจากกล่องใบน้อยๆกล่องนี้ของเขาอ่ะมันรู้สึกแบบโห
อืม อืม
มันดูเจ็บปวดรวดร้าวทรมานเหลือเกิน
อืม
อืม
นี่ก็คือสิ่งที่อยากได้ยังไม่ออก
ยังไม่ออกอุ้ย อุ้ยมันมีซองอ่ะ ผมคุณหยิบนี่ผมจะเอา
อืม
เฮ้ย ปูนปะวะ
เฮ้ย
สันส้ม
ใช่เปล่าฮะ
น้องจะงงว่าสันส้มตัวไหน คือตัวไอ้เนี่ย อ๋อ F A D I N G อ่ะ
อ่าเจือจาง
Fading ซึ่ง
จางไป
คนที่เล่นเขาจะเรียกว่าน้องสันส้ม
อืม
นี่
เฮ้ยโอ้โหเชี่ย
อ่ะสวย คุณคุณเอามือถือคุณมาหน่อยดิเขาเรียกน้องสันส้มกัน ในในคนที่เล่น
อืม
art toy ตอนนี้นะ นิยามกัน ตัวนี้ก็สวยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวตึงในคอนี้น้องปูนอ่ะก็เป็นหนึ่งตัวตึงนี่ให้ดูฐานเขาเหมือนเป็นคริสตัลอ่ะ
อืม อืม
เนาะเป็นคริสตัลที่นี่ออกมา
ใช่ สวยสวยสวย เออดี
คอนี้ดีมากจริงคอนี้คือแบบโหดีทุกตัว
ใช่ เออ การ์ดเขาเหมือนเหมือนคริสตัลนะ การ์ดเขาเหมือนคริสตัล เหมือนอยู่ในถ้ำ
คอนี้เหมือนคุณหลางมีเวลาว่างอ่ะ
เออ
ที่ค่อยๆแบบว่าบรรจงออกทีละตัวโอเคเอาเราไปตัวต่อไปกันดีกว่าเฮ้ยแป๊บนึงนะขอกลับไปที่ประเด็นที่บอกว่าอยากได้น้องปูน
สวย <laughs>
อืมซึ่งถ้าสุ่มที่ร้านห้าตัวแล้วนะเฮ้ยกล่องนี้มีความหนักอยู่อาจจะเป็นน้องปูนก็ได้
มันมันก็หนักทุกกล่องอะมันใส่มันใส่ตัวน้ำ
<laughs> สรุปได้นี่จรวด
จรวดอ๋อนี่น้องไอพีโร่เขาอยากได้จรวดใช่ป่ะ
ใช่น้องอยากได้จรวดจริงๆน้องยังไม่ได้เก็บคอนี้เลยนะแต่ว่าผมป้ายยาไปผมตัวที่
อ๋อ คุณใช้ยาอะไรป้ายอ่ะ
เอ่อฮิโรโนะเนี่ย
อ๋อ
ยาดมยาดม
ผมนึกว่าคุณจะแบบมีอุ้ยกิมมิกซะหน่อยเออ
ยาดมยาดม
เดี๋ยวนี้คุณฟอร์มตกเนี่ย
<laughs> นี่ห้าตัวแล้วนะ
อืม
กล่องจะไม่มาจริงเหรอ
ห้าตัวก็ประมาณสองพันแล้วครับ
อุ๊ยเห็นแล้ว
อ้าว
เห็นฐานน่ะแต่ว่าไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรเพราะยังไม่รู้เฮ้ยน้องปูนอ๋อไม่ใช่แกะเลยแล้วกันงั้นน่ะเฮ้ย
เออ <laughs>
น้องปู
เออ
นมาแล้ว
เออเนี่ยเนี่ย
นี่นี่นี่คุณแต่ texture ผิวสัมผัสอ่ะโหเอาจริงเราเห็นแต่ผมยังไม่ได้แกะแล้วผมเห็นแต่ในกลุ่มขาย
อืม
เขาทำ texture ผิวสัมผัสได้เหมือนปูนจริงๆนะเออเอาลองจับดู
อ่ะเอานิ้วถูนะ มันจะมีมันจะมีความรู้สึกที่แบบ
ความสักสักสากอ่ะเออ
สากๆใช่อืมนี่อย่างนี้สวยงดงามงดงาม
นี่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 อ่ะแต่ว่าแอบเสียดายอย่างหนึ่งนะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
character อ่าคอเนี้ยคู่เนี้ยแบบว่าตัวที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นแม่เหล็กอ่ะ
จะดีมากอืม
work มากแต่เนี้ยไม่ได้เป็นแม่เหล็กอันนี้แค่นั่งเฉยๆจะถือว่าอย่างนี้นะซึ่งฮิโรโนะเนี่ยเขาจะมีเพื่อนคู่ใจของเขาซึ่งคือเป็นน้องไดโนเสาร์
อืม อ่าฮะ
อ่าเขาจะมีอยู่ในทุกคอซึ่งคอเนี้ยจะอยู่กับน้องปูนเห็นไหมว่าลองลองดูว่าในตัวเขาอะจะมีน้องไดโนเสาร์อยู่
อืม อ๋ออยู่ข้างใน
เห็นไหมทุกคออะมันจะต้องมีสักตัวหนึ่งที่มีไดโนเสาร์อยู่ด้วย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ๋อหมายความว่าเหมือนเหมือนปูนตึกอ่ะใช่ไหมมีมีเหล็กมีอะไรข้างในแล้วก็
อ่า อืม อ่าใช่กุญแจเห็นไหมมันจะมีกุญแจอยู่แล้วข้างหลังน้องอ่ะเป็นรูไข
ชอบ <chuckles> อ่า
เราไม่รู้นะว่าความหมายคืออะไรแต่เรารู้สึกว่าเหมือนกับน้องก็คงพยายามจะปลดเปลื้องพัฒนาการปลดเปลื้องอะไรของตัวเองสักอย่างหนึ่ง
อืม ถอดเสื้อผ้า
วายลามกอีกแล้วผู้ชายคนนี้
อะไรผมไม่เคยทำอะไรเรื่องลามกไม่เคยไม่เคย ผมไม่เคยจริงไม่ไม่ไม่ผมไม่อะ
พิรุธสุดๆเลย <laughs> หกตัวกว่าจะได้
<laughs> หกตัว ประมาณสองพันสี่
นะ
อ่า
เป็นไงล่ะ
อ่าแต่อันนี้ได้ทั้งกล่อง เอาคราวนี้
แต่อ่ะดีที่ดวงเป็นอย่างนี้
มัน ลุ้น secret
secret คือตัวนี้เขาจะเป็นเหมือน feel หุ่นหุ่นกระป๋องเป็นหุ่นที่ถูกประกอบในแต่ละส่วนแต่ว่าตัวนี้จะมีลูกเล่นอย่างหนึ่งที่สามารถขยับตาได้
อืม อ๋อเหรอ
เออของ collect นี้นะเหมือนเขาทำสไตล์การเปิด้แบบใหม่
เย เอออ่ะ
นะผมให้คุณเปิดผมจะแกะอันนี้ตามคุณมาถ้าได้ secret คือตลกเลยนะ คือโชคดีนะแต่ที่แบบว่าก็ไม่เกิดที่ผมอยู่ดีไปเกิดที่คนอื่น
เออ เฮ้ย
สรุปว่า
secret
ไม่จริงไหมเนี่ย
ไม่รู้มันรู้สึกว่ามันเหมือนมีฐานของมันอะ
ไม่ไม่ถ้าถ้าฐานมันจะอยู่ในนี้เลยเว้ยฐานจะอยู่ในกล่อง
ไม่อย่างตัวอย่างนี้ไม่มีฐานตัวนี้ไม่มีฐาน
เนี่ย secret มันจะมีฐานแยกไม่มีฐานเหรอต้นไม้เปล่ามีฐานต้นว่าต้นไม้
โอ้ยต้นไม้เออต้นไม้ครับต้นไม้
อ่าน้องไม่มีหัวใจ
เออ
ใช่ไหมเปิดมารูดออกมาเป็น
แกะไม่ได้
secret ตกใจเลยนะ
<laughs> เออแต่ต้นไม้สวย
ไม่ใช่ไม่ใช่
สวยเนี่ยต้นไม้
detail ทำดี
เออมันแกะยากใช่ไหม
เขาเขาห่อนี่มันนะอ่าสวยป่ะคอนี้สวยทุกตัวจริงเอาออกเลยเอาออกเลยโชว์ได้โชว์ได้
อ๋ออุ้ยโหน่ารัก ขออนุญาตนะ ขออนุญาตขออนุญาตอุ้ยสวยน่ารักน่ารักโอ้
สวยคุณต่างโชว์เลยครับ
เหมือนเป็นต้นไม้ที่ถูกตัดอะแกะ
อ่าใช่
โดนแกะออกมาอย่างเงี้ย
และอ่าถ้าสังเกตตรงอกเขานะครับเห็นไหมเหมือนเขาไม่มีหัวใจมาหัวใจเขาโดนตัดออกไปแล้วก็เอาไม้มาปิดแทน
อ่า อ่า เออ เนี่ยเนี่ย
อย่างที่บอก detail เนี้ยก็ดีนะทำเหมือนไม้จริงๆอ่ะ
ใช่ใช่
ไม้เลยอ่ะแต่ตัวนี้ทำให้ผมรู้สึกเบาก็ไม่รู้
<laughs> อาจจะเป็น secret เอออาจจะเป็น secret
และนี่มั่นใจไว้นะยังไม่ซื้อ
เป็น secret
secret เลยเนี่ยเดี๋ยวอนาคตยังไงก็ต้องซื้อยอมรับว่าใช้เงินแก้ปัญหาแน่นอน
เออ อ่ะเฮ้ยคุณจะซื้อ secret จริงเหรอ
ปกติผมซื้อทุกทุกคอ
พ่อแม่จะมีเตียงนอนเลยนะคุณนึกถึงพ่อแม่หน้าตาพ่อแม่ไว้
ไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยเห็นการ์ด
secret เหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงจริงวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เย็ดเค
secret เฮ้ย ไอ้เหี้ยถ่ายคลิปแล้วได้
เฮ้ย
secret
เฮ้ยเชี่ย
นี่เรื่องจริง
พี่สวยว่ะสวยสวยขยับได้ด้วย
ขยับได้เฮ้ยเก็บอาการไม่อยู่เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ secret
เฮ้ยสวยว่ะสวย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 
นี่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 ให้ดูขยับตากึบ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 นี่นี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูตานะ
อ๋อ
กึบ กึบ กึบ
เชี่ย
กึบนี่เฮ้ ยังช็อกอยู่เอาจริงทุกวันนี้แม่ค้าเร่งเราให้เปิดทุกวัน
นี่ให้ดูการ์ดให้ดูการ์ด
ว่าเปิดหน่อยพี่ม็อบเปิดหน่อย
การ์ดสวยมาก การ์ดเหมือนแบบเหมือนคนทำพินอคคิโออ่ะ
เออ
เออสวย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 
โอ้ดีใจ
วู้วู้วู้
โอ้ดีใจ ดูครับ texture ตัวนี้คือดีมากเขาจะเป็น feel แบบน้องโดนปะโดนตัดอะไรมาหลายอย่างมากแบบมีทั้งเหล็กมีทั้งทองแดงมีทั้งไม้มีทั้งผ้า
อืม อืม
นี่อันนี้จะเป็นแบบงองแงงหน่อยแต่ว่าน้องบิดได้นะเอาจริงเนี่ยน้องบิดข้อมือได้น้องบิดแขนบิดขาอะไรเงี้ยได้หมดเลยแล้วก็ที่พิเศษของคอนี้ก็คือตาน้องขยับได้
ก็เหมือนเหมือนเหมือนคนสร้างหุ่นอ่ะ
อ่าเป็น feel หุ่น
เออ อันดับแรกเอายืนให้ได้ก่อนให้มันยืนดิ
ยืนยากหน่อยต้องปรับดีๆต้องตั้งดีๆชี้ผมยังระงับความตื่นเต้นตัวเองไม่ได้เลยตอนนี้ใจเต้นตุ๊บๆๆๆๆร้านค้านี่คือแบบเปิดหรือยังเปิดหรือยังเปิดหรือยัง
คุณซื้อที่ไหนกลุ่มไหน
เอ่ออิงอิงน้องเขาชื่ออิงอ่ะมันเป็นร้านใน TikTok ครับแล้วก็น้องขายใน
อ๋อร้าน TikTok
Facebook ด้วย อ่าแต่น้องเปิดเปิดเพจใน Facebook ด้วยเดี๋ยวไหนๆได้ซื้อเขตแล้วด้วยอ่ะเดี๋ยวโปรโมทเพจ <laughs> ร้านน้องไปเลยแต่เดี๋ยวเอาหน้าโปรไฟล์
อ่า
TikTok แปะให้นี่อย่าลืมไปอุดหนุนน้องได้
นี่เขาไม่เอาขึ้น
เอาขึ้นหน่อยเนาะ <laughs> สบายแล้ว ไม่รีวิวแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้เรามาดูกันว่ากล่องสุดท้ายจะเป็นอะไร อ่ะผมให้คุณเดาดีกว่า มันเหลือน้องเย็บผ้ากับน้องจรวด
ผมจะเอาเย็บผ้าผมจะเย็บผ้า
คุณคิดว่าจะเป็นเย็บผ้าใช่ไหม
ใช่ ผมว่าจรวดคุณ
จริงๆ สองตัวเนี้ย ตัวที่แบบแพงอ่ะจรวดจะแพงกว่า
จรวดแพงกว่าอ้าวจรวดอะฮะ
ผมอะอะไรก็ได้แล้วพอผมได้ secret อะผมอะไรก็ได้ละเฮ้ยชุบ
เฮ้ย ยัง
ชิวเลยอะเปิดแบบชิวๆเลยอะ
ไม่ต้องไม่ต้องเอางี้ ดึงนี่ขึ้นมาดู
ดึงการ์ดเหรอแกะอะไรก็ได้ยังไงก็ต้องแกะรีวิวนะ
ไม่ ดึงไม่ดึงนี่ขึ้นมาดู เย็บผ้า
เย็บผ้า มีกระเป๋าเย็บผ้าไปหาจรวด ไอไอบอกอยากได้จรวดไม่มี
เออ โทษทีกระเป๋าก็ texture ดีเว้ย
จริงเหรอ
มันแบบบอกไม่ถูก
นี่ดูดูความ texture อะเนี่ยเหมือนเป็นผ้าจริงๆเลยนะเห็นไหมมีตะคงตะเข็บมีลายผ้าคอลเลกชันของฮิโรโนะโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่จะเป็น
เออ
feel เหมือนเขาจะต้องฮิวตัวเองอะ
อืม
เขาจะต้องรักษาตัวเองดูแลตัวเองให้คงอยู่ไว้
มีความมีความซึมเศร้านิด
อ่าเนี่ยอันเนี้ยก็จะดูเหมือนแบบน้องเขาจะต้องเย็บแผลตัวเองซ่อมแซมตัวเองอะไรประมาณนี้คือที่มาพร้อมกระเป๋าโอ้กระเป๋าดีนะเนี่ย
ๆอืม อืม ใช่ไม่รู้จับแล้วแบบ
แต่อย่างที่บอกอ่ะผมรู้สึกว่าติดแค่อย่างเดียวเลย
แม่เหล็ก
คือถ้าเป็นแม่เหล็กมันจะ work มากเพราะว่าถ้าวางอยู่
ใช่ใช่ เวลามันโชว์นะ เวลามันโดนอะไรขยับมันหล่น
อืมบางทีถ้าอยู่ในตู้
ต้องไปซื้อดินน้ำมันที่ไว้ติดกับโมเดล
อ่าใช่ใช่ใช่อ่าการ์ดดูการ์ดดูการ์ด
อืมนี่ก็ครบแล้วนะ ประมาณเก้าตัว แต่ว่า
ใช่แต่เราจะขาด
ซีเราขาดจรวด
อ่าน้องจรวด
อ่า เราขาดจรวด
เนี่ยจะต้องขอบคุณพี่ต่างด้วยเนี่ยที่โอ้โหเดินเข้ามาเพราะถ้าลำพังดวงผมคนเดียวอาจจะไม่ได้ก็ได้
นี่คือออร่าของภูเบศพัฒน์ปีชา
สุดยอดอยากจะปรบมือแต่เดี๋ยวเสียงเข้าไมค์แปะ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 
อ่า <laughs> จำชื่อภูเบศพัฒน์ปีชาไว้ว่าไม่ดีนิสัยอ่ะ
นี่เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับการ unbox นะครับ Hirono Reshape นะครับอ่าคอลเลกชันที่ห้ารู้สึกว่า fulfill และประทับใจมากๆกับการที่ได้ Secret นะ
อืม
ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณพี่ต่างมากๆที่เอ่อนำพาดวงโชคชะตามาให้เพราะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่
อ่าใช่ใช่
ผมได้เดินเข้ามาแล้วก็
นี่
ได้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 แสดงสิ่งที่
หล่อ
อัศจรรย์
นี่
ก็ก็อยากให้ทุกคนมาอบรมกับผม
ฮะ
ในทางความเชื่อ
อ๋อเดี๋ยว
เราจะฮะดีใจด้วยดีใจด้วย
อ่าอ่าอ่าขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณพี่ต่างมากนะครับที่มาร่วมรีวิวด้วยกันแล้วก็เอ่อสำหรับใครที่ชอบการรีวิวหรือ
อ่า ครับ อืม
unbox แบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่าหรือว่าคอมเมนต์แจ้งเตือนหรือว่าอยากจะ
แจ้งเตือนทำไม
กดแจ้งเตือนกระดิ่งจริงๆอาจจะไม่
<laughs> บอกว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้
เอาจริงนะทำมาหลายคลิปแล้วจบยังทุลักทุเลทุกคลิปเลย
อ่า อ่าก็ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็แนะนำติชมกันได้ครับ
อ่า คอมเมนต์แนะนำติชมนำเสนอมาได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะให้ทำอะไรรีวิวอะไรบอกได้เลย
คอมเมนต์ด้านล่าง อืมเผื่อพี่ม็อบเขามีก็เอามาโชว์ได้
ใช่
ใช่ แล้วก็ต้องต้องต้องมีเดี๋ยวจำได้ว่าคุณจะทำอะไรกับผมอีกหนึ่งอย่างใช่ไหมหนึ่งอย่างอึ่งอ่างหนึ่งอย่าง
หนึ่งหนึ่งอ่าง อ่า
แล้วเดี๋ยวอาจจะได้ secret นี
อ่าเราจะมีการรีวิวกับพี่ต่างอีกหนึ่งคลิปนะครับนะ
่ ครับ อืม
ถ้าได้ secret อีกนี่คือคุณ top form เลยนะ
ใช่
ผมจะถ่ายรูปคุณแขวนห้อยคอแล้วนะ
แล้วต่อไปก็โอนตังค์ให้ผมเลย
นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมกันมาจนจบไปแล้วครับ ตลกประหลาดว่ะ
ใช่คุณเป็นคน <laughs> ลาลาไม่เคยดี
<laughs> คือคือเอาจริงพุ่งตรงนะเวลาไปพูดอะทุกคนจะบอกเออเวลาพูดหรือเวลาแนะนำอะไรเงี้ยไหลลื่นมากนะแต่เวลาจบอะไม่เคยปิดคลิปจบไง
อ๋อ
แล้วเพิ่งมาเจอกับตัวเองว่าเป็นคนที่พูดจบได้แย่มาก
อ่ะเอาละครับต่อไปเดี๋ยวให้แฟนๆทุกคนติดตามกันว่าคลิปต่อไปเราจะทำอะไร
ครับแล้วก็จะสามารถพูดจบแบบดีๆได้ที่คลิปไหน
โอเคนะ เดี๋ยวคนตัดต่อเขารู้เองว่าพี่ม็อบจะพูดได้ดีคลิปไหน
<laughs> เมื่อไหร่ถ้าพูดดีเดี๋ยวคนตัดต่อเขาก็ใส่เอฟเฟกต์ชมให้เองอ่ะอ่า
นี่โอเค
สำหรับวันนี้ก็รอ
เห็นไหมส่วนนี้ลากันไปก่อนนะครับเพราะอะไรเพราะม้ามาทีหลังลาอะไรวะ
<laughs> ไอ้พามพามพามสำหรับวันนี้ก็ลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ยท้อตัวเองว่ะ
<laughs> ลาไม่เคยได้เออ
อีกกี่ปีจะลาได้
นั่นแน่
ฮันแน่ยังไม่วางยังไม่วาง
<laughs> เนี่ย
สมอง
โอ้ตายตาย
ยังไม่กดปิดอีก
เอ้าเก็บ
ไปเก็บ